สวัสดีครับผมเทรนเนอร์แจ้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวความแตกต่างของเจ้าตัวปืนนวดหรือว่า massage gun ที่เอาไว้นวดคลายกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับตัวของผมที่มีอยู่แล้วก็คือตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งที่ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆวันนี้เลยครับก็คือของยี่ห้อนี้ฮะ Nptriggerpoint เท้าความนิดนึงนะครับเจ้าตัวปืนนวดหรือว่า massage gun เนี่ยมันก็คือปืนนวดที่เอาไว้นวดคลายกล้ามเนื้อสำหรับนักกีฬาและบุคคลทั่วไปก็ได้นะครับปวดคอบ่าไหล่ท่อนแขนอะไรพวกนี้ก็สามารถใช้เจ้าปืนนี้นวดได้เลยนะครับอันนี้คือคุณสมบัติคร่าวๆของปืนนวดนะครับแต่ในส่วนของคลิปนี้สิ่งที่ผมอยากจะแชร์เลยก็คือผมก็คือหนึ่งในคนที่เห็นพวกปืนนวดทั่วไปอย่างเงี้ยครับที่เห็นขายอยู่ในตามโลกออนไลน์อย่างเงี้ยนวดคลายกล้ามเนื้อพวกนี้ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดผมซื้อมาจากLazada ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถ้าจำไม่ผิดนะครับซึ่งผมก็เอามาใช้มาสักระยะหนึ่งละถามว่าเจ้าตัวนี้ที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ยมันช่วยคลายกล้ามเนื้อได้ไหมมันก็ช่วยคลายได้ในระดับหนึ่งแหละครับจนกระทั่งผมไปโดนเจ้าตัวนี้มาเนี่ยครับของ Nptriggerpoint เนี่ยผมโดนมาก่อนที่จะมาซื้อเนี่ยนะปรากฏว่าความแตกต่างของแรงกดนะฮะมันต่างกันเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าคุณดูขนาดไอ้ตัวที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ยมันใหญ่กว่าด้วยนะแต่อันเนี้ยเล็กกว่าแต่แรงกดไม่เล็กเลยครับคือต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยอะผมบอกให้เห็นภาพง่ายๆถ้าใครที่เคยใช้ massage gun มาก่อนน่าจะเข้าใจความรู้สึกนี้คืออันนี้ครับที่ผมใช้มาตลอดเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่อย่างนึงคือตรงนี้ระหว่างที่เรานวดกล้ามเนื้ออยู่เนี่ยนะครับแต่ถ้าเรากดลงไปแรงกว่าปกติแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะมาสั่นตรงปืนคุณนึกออกใช่ไหมมันจะสั่นอยู่แค่ตรงหน้าแขนแต่ถ้าเรากดแรงเนี่ยมันจะไปสะเทือนตรงปืนมากเกินไปละแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ได้ลองใช้ของเนี่ยครับของ Nptriggerpoint เนี่ยเรากดที่เดียวกันเลยนะแต่พอลองกดแรงไปมากขึ้นมันไม่ได้สะเทือนแค่ตรงไบเซปหรือว่าหน้าแขนแล้วสะเทือนแทบจะถึงมือเลยครับนี่แหละครับความแตกต่างในการกดอะต่างกันโดยสิ้นเชิงจริงๆแต่ก็แน่นอนว่าด้วยความที่คุณภาพของเจ้าตัว Nptriggerpoint เนี่ยมันดีกว่าด้วยราคามันก็สูงกว่าในระดับหนึ่งนั่นแหละครับแต่ถามว่าซื้อมาแล้วเนี่ยเสียดายไหมไม่เสียดายตังค์ใดๆเลยครับเกินคุ้มอันนี้พูดจากใจจริงในฐานะคนที่ใช้โดยตรงนะครับเพราะตัวผมก็เป็นทั้งเทรนเนอร์เป็นโค้ชแล้วก็เป็นนักกีฬาด้วยนะครับช่วยได้เยอะกว่าที่คิดจริงๆสิ่งที่เขาจะมีมาให้เรานะครับอย่างแรกเลยก็คือเนี่ยครับกล่องกันกระแทกด้วยนะครับอันนี้แล้วก็ข้างในกล่องก็คือจะมีอยู่4หัวนะครับมีหัวกลมหัวซ่อมหัวแบนแล้วก็หัวที่เป็นแบบนี้เป็นแหลมๆอย่างนี้ส่วนอันนี้ก็คือเจ้าตัวปืนนวดนะครับแล้วก็สายชาร์จนะครับสายชาร์จนี่จะเป็น Type C นะครับสามารถใช้ชาร์จกับพวกอะแดปเตอร์ทั่วไปได้เลยแต่อันนี้แนะนำอย่างหนึ่งอย่าไปชาร์จกับไอ้พวกอะแดปเตอร์ที่เป็นชาร์จด่วนนะครับเอาเป็นอะแดปเตอร์ทั่วไปนะครับวิธีใช้ก็คือทั่วไปเลยครับเอาส่วนหัวมาสักอันหนึ่งแล้วก็ใส่ไปตรงๆได้เลยครับเนี่ยครับดันเข้าไปตรงๆได้เลยแล้วก็ปุ่มที่กดเปิดนะครับจะอยู่ตรงนี้กดค้างไว้ครับ ค้างไว้ แล้วมันก็จะสั่นเองจากนั้นก็ใช้นวดกล้ามเนื้อได้เลยครับจะหน้าแขนไหล่ สะบักได้ตามปกติเลยครับโอ้ยฟิน <laughs> ส่วนวิธีกดปิดก็คือกดค้างปุ่มที่เรากดเปิดเมื่อกี้ครับค้างไว้ ค้างไว้ครับ แล้วมันก็จะดับไปเองแค่นี้เองครับแล้วก็ตอนที่ดึงหัวออกครับสามารถดึงออกมาตรงๆได้เลยเนี่ยครับ แล้วก็เก็บในส่วนของช่องทางการติดต่อนะครับสามารถแอดไลน์ไปที่ตรงนี้ได้เลยครับหรือง่ายสุดเดี๋ยวผมแปะลิงก์ Official Line ไว้ให้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับรับประกันได้ว่าไม่ใช่ลิงก์ไวรัสฮะสามารถแอดไปที่ Official Line ตรงนี้ได้เลยครับและอันนี้ก็ขออนุญาตพูดส่วนตัวนิดนึงว่าตัวพนักงานที่แนะนำผมตัวนี้อธิบายดีมากพูดถึงเรื่องการกดแรงกดแล้วก็ความแตกต่างของเจ้าตัวที่ผมมีอยู่เนี่ยมันต่างกันยังไงยกนิ้วให้เลยว่าบริการแล้วก็ให้ข้อมูลดีมากนะครับโอเคเก็บไว้เป็นทางเลือกนะครับของตัวนี้ NP Trigger Point ครับ massage gun นะครับผม